สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักกัน ต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมก็มีสาระ ดีๆนะครับมาฝาก อีกเช่นเคยครับพี่น้องครับซึ่ง สาระวันนี้ก็มี น่าจะเป็นเซียนมือใหม่นะครับถามเข้ามานะครับว่า นกวันเข้าพรรษานะครับมันดียังไง นะครับมันทำไมคนถึง ตามต่อกันนะครับเฉพาะวันเข้าพรรษา นะครับ วันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังนะครับอาจจะ เป็นจริงนะครับหรือไม่จริงนั้น อยู่ที่ ความเชื่อส่วนบุคคลแล้วก็ดุลพินิจนะครับของแต่ละท่านแล้วกันเนาะ ก็จะมาเล่าอยู่2เรื่องหลักๆนะครับด้วยกันก็คือเรื่องแรกก็คือ เรื่องความเชื่อว่า นก วันเข้าพรรษา นะครับ แล้วก็เรื่องที่2นะครับก็คือเกี่ยวกับ การ จับเชลยนะครับของนกต่อนะครับซึ่ง ถือว่าเป็นจุดหลักนะครับจุดหลักกว่าเรื่องที่1นะครับเพราะว่าการจับนกนี่ ถ้านกต่อดีก็ต้องจับเชลยดีครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะ เดี๋ยวเอาเรื่องแรกก่อนเลยครับพี่น้องครับเราจะพาไปดูตัว เชลยเจ้าบุญช่วยนะครับวันนี้เอามาเสนอ เดี๋ยว ข้อ2เดี๋ยวจะเอามาอีกตัวหนึ่งนะครับเรื่องของการจับเชลย นะครับเดี๋ยวเรื่องแรกก็คือเรื่องวันเข้าพรรษาก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดู ตัวนกกันนะครับ ครับมาดูตัวนกที่ ล่าสุดนะครับเชลยล่าสุดเมื่อวันเข้าพรรษา นะครับผมสังเกตนกตัวนี้นะนกตัวนี้จะเป็นนกที่ หวงหางแผงหางครับนกลักษณะนี้คือ เวลาเดินครับเขาจะยกหางขึ้น นะครับจะยกหางขึ้นสูง นะครับพวกนี้คือเป็นนกที่ หวงหางแผงหางตัวเองครับดูครับจะยกนะเขาจะยกขึ้นนี่ เห็นไหมครับ คือ พวกนี้จะไม่หางหักนะครับนกจะไม่หางหักจะไม่ แตกไม่พังครับนกลักษณะนี้คือนกตระกูลถือว่าโอเคเลยครับนกหวงหางแผงหาง นะครับเนาะถือว่า ใช้ได้ครับผมก็เพิ่งดูนะตั้งแต่ได้ เมื่อวันเข้าพรรษา ก็ 2-3 วันแล้วให้แต่ข้าว กับน้ำนะครับ ก็ยังไม่ได้มา ดูลักษณะตัวตนเลยนะครับนี่ครับนกหางแผงหางอันดับแรกนะครับ ทีนี้นะครับไปเข้าเรื่องกันหน่อยครับ เกี่ยวกับนกที่จับได้วันเข้าพรรษา นะครับซึ่งอันนี้นะครับต้องขอออกตัวก่อนนะครับว่า ผมก็เล่าตามที่ เซียนรุ่นเก่าเขาเล่าให้ฟังนะครับ ก็ฟังไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามนะครับสำหรับเรื่องนี้เนาะก็จะได้เป็นแบบว่า ไม่สงสัยกันนะครับเพราะว่าบางท่านก็สงสัยว่าทำไมต้อง ต่อเอานกเฉพาะวันพระใหญ่หรือวันเข้าพรรษาอะไรแบบนี้นะครับได้หมดเลยนะครับวันพระใหญ่เช่นวันอาสาอย่างเงี้ยนะครับวันอาสาวันวิสา นะครับได้หมดเลย นะครับวัน หรือว่ารวมกับไปถึงวันศีลดับอะไรประมาณเนี้ยนะครับอันนั้นคือมันจะอยู่ ในชุดตรงนี้เลยนะครับ ทีนี้ นะครับ วันพระใหญ่เนี่ยนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก หนึ่งวันที่เซียนนกรุ่นเก่านั้น ชอบตามนะครับชอบตาม ยังไงครับอันดับแรกเลยความเชื่อ วันพระเนี่ย ส่วนมากนะครับความเชื่อแถวอีสานนี่คือ นกเนี่ย มันจะไม่ค่อยคึกครับพี่น้องครับ นะนกจะไม่ค่อยคึกวันพระนี่จะเงียบ นะครับอย่างเช่นผมไป ต่อกับอาจารย์แหลมวันอาสาที่ผ่านมา ถึงไม่เงียบมันก็จะไม่ค่อยคึกไม่ค่อยอยากจะเล่นครับพี่น้องครับ ซึ่งไม่รู้เป็นอะไรนะครับต่อได้ยากมากนะครับ โดยเฉพาะวันพระใหญ่นี่แหละ นะครับก็เลยผมก็เลยมานึกว่าอาจจะเกี่ยวเนื่องนะครับว่า นกที่ได้วันพระนี่คือ ตัวไหนที่ได้วันพระนี่คือมันจำเป็นว่านกที่ จิตใจดีครับพี่น้องครับ จิตใจดีเพราะว่า ไปต่อวันพระนี่ส่วนมากคนจะไม่ค่อยไปต่อด้วยนะครับแล้วก็นกจะไม่คึก นะครับอันนี้คือผมได้ยินมานะ แล้วก็มาเปรียบเทียบกับการวิเคราะห์ด้วย นะครับที่ได้ยินมาคือนกมันจะไม่ค่อยคึกมันจะไม่ค่อยขัน ในวันพระใหญ่ นกมันจะเงียบ นะครับไม่ค่อยไปต่อกันอย่างเงี้ยนะครับ ถึงไปต่อก็ได้ยากอะไรประมาณนี้ นะครับ ฉะนั้นแล้วนกที่ได้วันพระใหญ่ นะครับไม่ว่าจะเป็นวันอาสาวันวิสา นะครับ ถึง ต้องตามหานกที่เนี่ยครับลักษณะที่ คึกที่นั่นนะครับแสดงว่านกตัวนี้มีจิตใจที่ กล้านะครับกล้ามีความเก่งนะครับใจเกินร้อย นะครับนี่คืออันดับแรกเลย นะผมว่านะครับนกที่เขาตามหากัน นะครับสำหรับ ใส่กับวันพระใหญ่โยงกันนะครับมันเป็นเรื่องโยงกัน นะครับเนาะอันนี้คือมาเล่าให้ฟังนะครับผมก็ มาวิเคราะห์อย่างเช่นวันอาสาก็จริงๆครับพี่น้องครับนกเงียบนะ ไม้สองก็คือนกไม่ขันเลยครับพี่น้องครับนกป่าไม่ขันเลย นะครับบินก็บินแค่ไม่กี่ตัวตั้งที่นกตอนนั้นที่ไป ต่อนะครับนี่อีกตัวหนึ่งที่อยู่ข้างๆกันเนี่ย อู้นั้นนกเยอะมากครับพี่น้องครับ บินวนไปนี่โอ้โหเป็น 20-30 ตัวนะครับแต่วันนั้นไปวันอาสา เงียบกริบครับนกไม่ขันไม่อะไรเลย ทำให้ต่อยาก นะครับนี่ก็คือประเด็นนะสำหรับคนที่ หานกนะครับ ช่วงวันเข้าพรรษา ทีนี้ผมมาวิเคราะห์เพิ่ม นะครับผมมาวิเคราะห์เพิ่ม ช่วงเข้าพรรษา3 เดือนเนี่ย นกที่ถ่ายขนเนี่ย ส่วนมากมันจะสุดกันหมดแล้ว นะครับมันจะสุดกันหมดแล้ว มันจะแตกต่างกันก็คือมันจะเป็นเฉพาะอากาศแต่ละปีนะครับแต่จริงๆเซียนรุ่นเก่าบอกว่า นกในช่วงพรรษาเนี่ย เป็นนกที่ โตเต็มวัยสมบูรณ์มากขนแข็งแรงหมดทุกอย่างครับเพราะว่ามันนกมันถ่ายหมดแล้ว นะครับรอบที่1รอบที่2ถ่ายหมดแล้วนะครับผมก็เลยมาวิเคราะห์ว่านกช่วงพรรษาเนี่ย เป็นตัวที่ถ้าเราต่อได้นี่คือเป็นนกที่สมบูรณ์จิตใจดีอยู่แล้วครับนกอะนะครับจิตใจดี และมันก็เลี้ยงขึ้นเร็วครับพี่น้องครับไม่รู้นะอันนี้อาจจะเป็นการ ช่วงอยู่ในการวิเคราะห์อยู่นะครับช่วง3 เดือนในพรรษาเนี่ย นะครับเนี่ยผมเริ่มจะเก็บนก ภายใน3 เดือนในช่วงเข้าพรรษานี้ให้ได้เยอะที่สุดครับ ผมกำลังวิเคราะห์อยู่ว่ามันจะเลี้ยงได้ขึ้นได้ดีกว่า หลังจากนั่นไปหรือเปล่าออกพรรษา นะครับอันนี้คืออยู่ในขั้นวิเคราะห์จะจริงไม่จริงเดี๋ยวจะมาเล่าอีกทีหนึ่ง นะครับอันนี้คือสำหรับนกที่ ได้ในวันพระใหญ่ นะครับและประเด็นที่2เลยผมว่าปีหนึ่งมันมีวันเดียวครับมันอาจจะเป็นแบบว่า พอตั้งมาเรื่องแบบนี้โยงมาแบบนี้คือถ้าใครได้แบบนี้มันก็ถือว่ามันเป็นกำลังใจ นะเป็นกำลังใจให้เรา ว่าโอ้ได้ของดีนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะอันนี้เป็นเรื่องที่ผมคิดขึ้นหรอกนะครับแต่เรื่องจริงๆแล้วนกที่เป็นวันพระใหญ่หรือวันเข้าพรรษาเนี่ย นะครับเป็นนกที่ท่านบอกว่า จิตใจดีครับเพราะว่ามันไม่ค่อยจะขันกันตามความเชื่อของเซียนรุ่นเก่า นะครับว่าวันพระนกจะเงียบ นะครับอันนี้จะจริงแท้ ประการใดนะครับก็ต้องศึกษาครับพี่น้องครับท่านเล่ามาเราก็ ศึกษาต่อนะครับเนาะ เพิ่งได้เห็นตัวนี้นะครับสำหรับนกวันเข้าพรรษาที่ได้นะครับดู นกลักษณะนี้จะห่วงหางแผงหางครับ หางไม่หักครับนกลักษณะนี้ ดูการเดินนะครับนี่การเดิน นี่เห็นไหมครับหางมันจะยกขึ้น นะครับอย่างนี้ไม่หัก ไอ้พวกเดินไปทั่ว หางชนกงชนคอนจบครับหักพวกนั้น นะครับเอ้าแต่ทีนี้ไปดู เรื่องที่2แล้วกันนะครับเรื่องที่2เกี่ยวกับนกต่อเดี๋ยวผมขอเอามาอีกตัวหนึ่งครับเป็นตัวที่3นะครับ ครับมาพูดในเรื่องที่2ครับพี่น้องครับเกี่ยวกับนกต่อนะครับที่ จับเชลยนะครับ ผมก็พูดเป็นประจำอยู่แล้วนะครับนกต่อนี่คือใช่ว่าจะหมานนะครับจะได้เชลยเยอะ นะครับจะดีนะครับ มันจะต้องจับเชลย ให้นก ที่ดีด้วยนะครับอย่างเช่น นกผมนี่ก็จะมีเจ้าสองนะครับที่มั่นใจว่า ถ้าได้เชลยนี่คือ ใช้ได้นะครับ และมาอีกตัวหนึ่งครับก็คือเจ้าบุญช่วย นะครับถือว่าจับเชลยให้ดีมาก นะครับ เชลยตัวนี้เป็นเชลย ตัวที่ โดดลงวันนั้นนะครับที่กับอาจารย์แหลมที่ได้อาจารย์แหลมได้นก ตากฝนวันนั้นนะครับ ตัวนี้เข้าพรรษานะครับ ตัวนี้เป็นเชลยตัวที่2นะครับได้ช่วงประมาณ ต้นปีนี่แหละครับพี่น้องครับเป็นตัวที่2ของเจ้าบุญช่วยตัวแรกนะอยู่กับพ่อบัตรนะครับตัวแรกอยู่กับพ่อบัตรตัวที่2ตัวนี้นะครับแล้ว ตัวที่3ที่4นะครับเป็นนกเด็กนะครับ ตัวที่5นะครับตัวที่5ก็จะอยู่ในตรงนี้แหละครับผมไม่ได้เอาลงมาเนาะมันไม่มีที่วาง นะครับ แล้วก็ตัวที่6ตัวที่7นะครับนี่ ครับ7แต้มซึ่ง ตัวแรกนั้นผมจำไม่ได้อยู่กับพ่อบัตร ตัวที่2อยู่นี่3 4นกเด็กผมเลี้ยงได้แวบเดียวผมก็ปล่อยเพราะผมไม่ชอบนกเด็กครับผมชอบแบบ แก่ๆป่าเลยผมจะชอบเป็นพิเศษถ้าเป็นนกลูกนกที่ขึ้นมาใหม่หรือลายคอเพิ่งขึ้นอย่างเงี้ยถ้าเหยียบเนี่ยผมก็เอามาเลี้ยงแป๊บเดียวผมก็จะปล่อย คือสู่ธรรมชาติซึ่งผมไม่ค่อยเลี้ยงนะครับก็เชลยตัวนี้7ตัว นะครับ ได้ทิ้งแค่2ตัวไม่ใช่ทิ้งนะครับปล่อย นะปล่อยแค่2ตัวเพราะมันเป็นความชอบของผมคือผมไม่ชอบนกเด็ก นะครับผมก็ปล่อยคือสู่ธรรมชาติ นะครับอีก4ตัวอยู่นี่นะครับไม่ได้ทิ้งเลยครับนี่คือ ผมเห็นแววครับผมเห็นแววนะครับตั้งแต่ ตัวแรก เห็น ของพ่อบัตรเนี่ยสวยมากนกแต่ไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วก็มาดูตัวที่2นะครับตัวที่2จับให้ครับไปดูเลยครับสวยมากครับนกตัวนี้ถ่ายขนแล้วนะครับนะแต่ยังขึ้นไม่สุดนะครับยังขึ้นไม่สุด ยังมี ขนหางยังเหลืออยู่ครับตอนนี้อยู่แล้วตอนแรกดิ้นมากนะครับ ตัวนี้ได้ยินเสียงนะได้ยินเสียงแบบ คูเข้ามาคูแล้วก็เหยียบครับ ตัวนี้ได้ยินแน่นอน นะครับนก เนี่ยครับ คือผมจะบอกว่าการเลือกนกต่อนี่คือ1ต้องเลือกนกต่อจับเชลยที่สวย นะครับ สังเกตง่ายๆครับนกต่อที่จับเชลยสวยนี่คือ มันจะจับ เชลยเนี่ยคล้ายๆตัวมันเองครับพี่น้องครับ มันจะจับนกที่คล้ายคลึงมันมากครับ ถ้าตัวไหนที่มันจับคล้ายคลึง นกต่อเนี่ยตัวนั้นแหละครับผมสมควรเก็บไว้เลยครับ นะมันจะมีความคล้ายคลึง และเวลามันจับนกเนี่ยนะครับมันจะไม่เกินกันมากนะครับนก จะสวยไล่ๆกันเลยครับพี่น้องครับ นะนี่อยู่แล้วครับนี่ประมาณ น่าจะ3 เดือน4 เดือนแล้วมั้งครับนกตัวนี้ เพราะว่าได้เป็นตัวที่2เนาะ เนี่ยตัวนี้ก็ สวยไม่สวยผมก็ไม่อยากพูดมากครับให้ท่านดูเอง วิเคราะห์เองดูลายเองครับ เห็นไหมตอนแรกนี่อู้ดิ้นจัดนะครับนกตัวนี้ พอมาถ่ายขนแล้วอยู่ครับพี่น้องครับ นี่แหละคือ นกต่อที่จับเชลยเนี่ยคือสวยๆเนี่ยส่วนมากมันจะจับคล้ายมัน มันจะไม่จับสเปซสปานก กระท่อนกระแท่นนก จับมาแล้ว ลายขาดขาดขึ้นเขินนะครับ อันนั้นนะผมไม่แนะนำนะครับผมอยากแนะนำนกต่อหรือนกฝึกเนี่ยจับเชลยนี่ให้ได้เหมือนตัวเองก็คือเหมือนนกต่อตัวที่เราเอาไปต่อ นะครับนี่ตัวนี้ คล้ายๆนะครับไม่เหมือนแต่ว่าโอเคครับถือว่าสวยนะครับนี่ เห็นไหม ไม่ได้ทิ้งนะครับยังไม่ได้ทิ้งสักตัวเลยนะเชลยเจ้าบุญช่วย ครับทีนี้มาดูตัวที่สองครับ ตัวนี้ จะคล้ายคลึงกับ เจ้าบุญช่วยครับพี่น้องครับนี่ มาดูครับ เห็นไหม ตัวนี้คือตัวที่เข้า วันนั้นนะครับที่ไปกับอาจารย์แหลม ครับนี่เห็นไหม นี่ สวยตัวนี้แดงนะครับ เม็ดพริกขึ้นเยอะมากครับพี่น้องครับดูครับ ตัวนี้ นะ พวกนี้จะไม่ค่อยหวงหางแผงหางเท่าไหร่ครับแบบกวาดไปทั่วเห็นไหมครับ หางจะหักมีหักแล้วด้วย แต่ก็เริ่มอยู่แล้วครับเริ่มอยู่แล้ว ต่อไปก็คงจะไม่หักแล้วครับน่าจะหักประมาณนี้แหละเห็นไหมครับอยู่แล้ว นี่เห็นไหมครับ นี่คือนกที่จับเชลยนะครับเหมือนตัวเองนะพี่น้องครับ หาเลยนะครับนกต่อ อย่าให้มันจับสเปะสปะครับอย่าให้มันจับแบบ นก ไม่สวยครับ นี่มันจะจับคล้ายมัน นะครับ เกือบจะทุกตัวนะครับไม่คล้ายก็แบบ เหมือนเลยอ่ะนะครับนี่ อีกตัวหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำ นะครับ นี่แหละการเลี้ยงนกต่อนะครับอีกตัวหนึ่งก็คงดูไปแล้วครับเมื่อกี้เนาะ ตัวล่าสุดเชลยวันเข้าพรรษา นี่ ครับนี่แหละวิธีการเลือกครับเราต้องเล่นให้มันถึงครับ เล่นนกนะครับตอนนี้ผมก็เริ่ม จะจับจุดจับอะไรได้มากขึ้นนะครับแต่ก่อนนี่อาจจะ คัดหาเฉพาะคารมอะไรประมาณนี้นะครับ หานกคารมแต่พอมาเลี้ยงแล้วมันก็เสียเวลาไปอีกเปลืองคงเปลืองข้าวไปอีกครับ นะผมก็เลยต้องมาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะจะยังไงดี นะครับแทนที่เราจะ หาตัวมันหมานแล้วจับสเปซสปะเราก็หาตัวที่มันจับแล้วมันใช้ได้เลยสวย นะครับคล้ายนกต่อเรานะครับ นี่คือหลักการที่ผมกำลังจะ นำไปใช้คัดนกนะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับจะต้องหานกที่จับคล้ายๆนกต่อเราเลือกนกต่อลายแบบไหนนะครับ ให้มันจับคล้ายๆมันครับมันจะไม่ได้ทิ้ง นะผมว่านะ นี่ ก็มาเล่าให้พี่น้องนะครับมือใหม่เซียนใหม่ฟัง นะครับมาไม่ได้มาโอ้อวดไม่ได้มาโชว์นะครับแต่เป็นแนวทางนะครับแนวทางในการ คัดเลือกนกต่อนะครับต้องเลือกนกที่ จับเชลยคล้ายตัวมันเองนะครับ ให้ได้มากที่สุดนะครับ ท่านจะไม่ได้ทิ้งนกเลยครับ ดีกว่าไปเอานกที่หมาน นะครับหมานแล้วจับเชลยสเปสปะ ไม่เอาครับแบบนั้นนะครับ หมานอยู่แต่ว่ามันอย่าลืมว่าเราต้องเอามาเลี้ยงทำเป็นนกต่อไปอีกนะครับไม่ใช่ว่าเรา ต่อเอาแต้มถ้าต่อเอาแต้มสนุกสนานต่อแล้วปล่อยคืนธรรมชาติ อันนั้นจัดเลยนะครับแต่สำหรับผมเนี่ย เมื่อเข้ามาอยู่แล้ว ท่านจะต้องเป็นนกต่อในค่ายต่อไป แทนนกต่อนะครับนี่ที่สำคัญเลยของสายต่อ นะครับถึงไม่ต้องการมากนะครับถ้าได้มากมาก็ต้องได้คัดทิ้งเหมือนเดิมครับผม ไม่ใช่ว่าหมานแล้วได้เยอะแล้วจะได้นกต่อไม่ใช่ครับ ได้เยอะแล้วก็ต้องมาคัดออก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  เหลือแค่ 2-3 ตัวเหมือนเดิมนะครับสู้เอานกหานกต่อที่ จับเชลยแล้วคล้ายตัวเองนะครับ มากที่สุดนั้นจะดีกว่านะครับเนาะ ก็ฝากไว้นะครับเป็นแนวทาง นะครับให้พี่น้องมือใหม่เซียนใหม่ได้เป็นข้อคิดข้อวิเคราะห์ต่อไปเนาะ ก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเช่นเคยฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีๆที่ มีสาระมาฝากพี่น้องสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดลิงก์ทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับสาระวันนี้2เรื่องนะครับคงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ